แกงจืดมะระนอกไส้เป็นยังไงไปดูกันนิกอยากทำแกงจืดมะระยัดไส้
คือ
แต่ทำไมไส้ถึงอยู่ข้างนอกต้องมาดูกัน ก่อนอื่นก็มาเตรียมของก่อน หั่นเห็ดหอมให้เรียบร้อย เอาก้านเห็ดหอมออกเพราะก้านจะแข็งมาก ที่บ้านไม่ชอบกินก้านกันเลยก้านออกทั้งหมดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด
หั่น
จากนั้นมาเตรียมมะระ แม่บอกมาว่าให้เลือกมะระที่ตาห่างๆจะขมน้อย ทุกคนเคยไปกินร้านข้าวแกงหรือที่ไหนที่เขาขายแกงจืดมะระไหม แล้วแม่ค้าเขาบอกว่าไม่ขมเลย ตั้งแต่กินมาก็ไม่เจอหรอกที่ไม่ขมอ่ะ
แต่
แค่จะขมมากหรือขมน้อยแค่นั้นเองที่จะทำให้ขมมากก็คือใยขาวๆที่อยู่ติดกับเนื้อมะระ
ส่วน
แม่บอกให้ขูดออกให้หมด เรารู้สึกว่าใช้ช้อนมันยากมาก เราเลยเปลี่ยนมาใช้มีด พอใช้มีดแล้วรู้สึก work มากเลยนะ ก็เลยใช้มีดนี่แหละแกะไส้ออกให้หมดทุกอันเลย อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้มะระขมน้อยก็คือการลวกน้ำร้อน1ครั้งก่อนที่จะเอามาต้ม ส่วนตัวเราแอบเถียงในใจว่าลวกน้ำร้อนอย่างเดียวมันจะหายขมได้ยังไง มันต้องต้มให้เปื่อยไปเลย แต่เราอยากให้เปื่อยเร็วเราก็ใช้หม้อแรงดันมาต้มมะระ ใช้เวลาแค่ 5 นาทีก็พอ ระหว่างรอต้มมะระเราก็จะมาเตรียมวุ้นเส้น แล้วก็รากผักชีที่จะใส่ในน้ำซุปนะ ล้างรากผักชีให้สะอาดแล้วก็ทุบพอบุบ แล้วก็ทุบกระเทียมเบาๆเตรียมไว้ จากนั้นมาเตรียมหมักหมูกัน อย่างแรกก็ปั่นกระเทียมให้เรียบร้อย ผสมกับหมูสับ ปั่นให้หมูสับละเอียดขึ้นอีกนิดหน่อย ตัวเราชอบหมูสับที่ไม่ต้องละเอียดมาก เวลาเคี้ยวยังเป็นชิ้นอยู่ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาล เกลือ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน หม้อนี้เราใช้หมูสับครึ่งกิโล ปกติเวลากินแกงจืดมะระเราก็จะเลือกกินแต่หมูสับแหละทุกคน มาเตรียมวุ้นเส้นกัน เทน้ำออกและใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นสั้นๆ ผักชีส่วนที่เป็นใบเราเอามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็เอาไปคลุกรวมกับหมูสับเลย ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วย คลุกเสร็จแล้วมาดูมะระกัน มาลุ้นกันว่ามะระที่เราต้มไว้จะสุกหรือยังจะหายขมหรือเปล่าลุ้นกัน สรุปคือมะระเละเกินไปแล้วทุกคน เราต้มมะระนานเกินไป นี่แหละที่มาของชื่อมะระนอกไส้ หมูสับที่เตรียมไว้ยัดไส้ก็เลยมาปั้นเป็นหมูบะช่อเลย ใส่หมูบะช่อลงไป จากนั้นก็ใส่เห็ดหอม รากผักชีและกระเทียมที่เราทุบไว้แล้ว ตามด้วยมะระต้มนิ่มๆของเรา กลัวเละมากทุกคน ทำมาถึงขนาดนี้แล้วจะหยุดตอนนี้ก็เสียดายของ ปรุงรสต่อไปใส่ซอสฝาเขียวน้ำปลา น้ำตาล เกลือ เหมือนเดิม เราทำอาหารเราจะปรุงแค่นี้แหละ จากนั้นปิดฝาหม้อแรงดัน วางให้ตรงล็อก หมุนให้ตรง ปรับรูระบายอากาศให้ออกไปนอกตัวเรา จากนั้นดึงล็อกลง ถึงเวลา 5 นาทีปิดแก๊ส ระบายอากาศออก อากาศหมดแล้วมาเปิดฝาหม้อดูกัน ว้าว น่ากินมากๆ เปื่อยหมดแล้ว แต่มะระเราจะเละนะสิ ต้องตักเบาๆแบบนี้ หมูสับคือหอมมาก เห็ดหอมก็นุ่มกำลังดี วันนี้สำเร็จ